สวัสดีตอนเย็นค่ะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ ตอนเย็นนะคะ สั่งห่อหมก กับข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนจากร้านตาหมูพัทยาเช่นเคยนะคะ แล้วก็ไปท็อปมานะคะ ไปซื้ออาหารแล้วก็อาหารสดแล้วก็อาหาร แห้งบ้าง แล้วก็ซื้อไก่มาหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนแล้วก็แวะซื้ออาหารแมวด้วยโอ้โห นี่นะคะ ทุกคนเพิ่งถึงบ้านนะคะ ก็จะมาทานห่อหมกกับเพื่อนๆนะคะ ทุกคนมาดูว่าเราสั่งห่อหมกอะไรมาบ้างนะ มีสามอย่างนะคะ ทุกคนจะมาชิมให้ดูนิดนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้คืออะไรคะทุกคน มีห่อหมกหลายอย่างมากเลยนะคะเช่นนั้นโอ้อันนี้เป็นหมกห่อหมกหัวปลีนะคะเพื่อนๆคะ ห่อหมกหัวปลีนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นอะไรเอ่ย มีหลายอย่างนะคะดิฉันก็สั่งมาโอ้โหห่อหมกหน่อไม้นะจ๊ะ วันนั้นจะสั่งทานแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่า ร้านตะหมูเขาทำเสร็จขายช่วงบ่ายนะคะ บ่ายสี่โมงสามโมงสี่โมงเย็นนะคะ ก็เลยนี่วันนี้ได้กินนะคะ ทุกคน นี่ก็เลยจะมากินกับเพื่อนๆนะจ๊ะ ห่อหมกหน่อไม้ห่อหมกหัวปลีแล้วก็อันนี้อะไรมาดูกันจ้า ดิฉันสั่งห่อหมก เหมือนจะเป็นห่อหมกไข่ปลาหรืออะไรมาด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าอันนี้คืออะไรดิฉันขอดูก่อนนะคะ อันนี้คืออะไรคะทุกคน โอ้อันนี้เหมือนจะเป็นปลากรายนะคะ มีมาสองห่อใส่มาด้วยกันนะคะดิฉันก็เลย เอาไปฝากคุณป้าด้วยห่อหนึ่งข้างๆนะคะ แกคงจะได้กินห่อหมกไข่ปลานะคะ มาทุกคนจ๋า ทานด้วยกันเลยจ้า โอ้ข้าวเหนียวนิ่มมากทุกคนจ้า ข้าวเหนียวนิ่มมากค่ะ มาจ้า ชิมด้วยกันนะคะ จะชิมให้ดูนิดนึงนะคะ ทุกคน โอ้เป็นห่อหมก อันนี้เป็นห่อหมกหน่อไม้นะคะ ห่อหมกหน่อไม้ อือคำใหญ่ๆนะคะ จะชิมให้ดูนิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆห่อละสามสิบห้าบาทนะ อืม อืม รสชาติดีมาก อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลากายนะคะทุกคน อือมาค่ะคำใหญ่ๆ อืม อร่อย ไม่เค็มค่ะ อืมทุกคน อร่อยมากเลย อืม อันนี้ หัวปลีนะคะ หัวปลีค่ะทุกคน อืมมีใบตองแบบนี้นะคะทุกคนมาคำใหญ่ๆเลยนะคะ อืม อืมอร่อยมาก อืม ลูกชายรอกินไก่นะคะ เดี๋ยวขอชิมหน่อไม้ก่อนนะคะ อืม อืม เขาเรียกว่า ปลากายนะคะทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ อืม อืม เป็นแบบ รสชาติบ้านๆนะคะทุกคน เผ็ดแล้วก็แซ่บนะคะ อืม หัวปลี อืม ห่อหมกหัวปลีอร่อยมาก นี่ค่ะทุกคน อืม คำใหญ่ๆค่ะ อืม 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 เดี๋ยวอีกคำหนึ่งนะคะทุกคน ลูกๆรอกินไก่แล้วนะคะ ชิมห่อหมกหน่อไม้ให้ดูอีกคำหนึ่งเขาทำอร่อยมากค่ะทุกคน รสชาติแบบ อร่อยค่ะ อืม อืม อร่อยมาก อืม เดี๋ยวเอาอกไก่ให้ลูกก่อนนะคะทุกคนวันนี้ มาชิมให้ดูนิดนึง ไปก่อนนะคะกินมูมามหรือไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปโอหน้าบายบายพบกันอกไก่นะจ๊ะ นี่แกะให้ลูกๆแล้วจ้า ลูกๆอยู่ไหนครับโอ้ยลูกๆอยู่นี่ครับมา come come to สามครับ โอ้ยสองหนุ่มนะครับสองหนุ่มนะ สองหนุ่มนี่แบบ นี่อกไก่นะคะชอบอกไก่มากเลยค่ะอกไก่อบนะคะ นี่ค่ะสองหนุ่มเขาก็จะกินด้วยกันนะคะทุกคนให้กินแค่นี้นะคะเพราะว่าต้องกินอาหาร ซองหรือกระป๋องของเขาหรืออาหารเม็ดด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ให้เขากินแบบว่านิดหน่อยนะคะ หิวมากหิวมากเลย รอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะมาม่าขี้เกียจออกไปซื้อนะ ดูสิคะ อร่อยกันมากเลย อร่อยไหมครับลูกอร่อยไหมครับ อร่อยกันมากเลยนะครับสองหนุ่ม อร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆเลยโอเค โอเคจ้าถ่ายให้ดูนิดนึงค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะชิโร่ไปแล้วนะเดี๋ยวไทเกอร์ก็จะกินหมดนี่เลยใช่ไหมลูก ไทเกอร์จะกินคนเดียวหมดนี่เลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะ โอเคบ๊ายบายครับ